ทีมชาติไทยพบทีมชาติเลบานอนศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ ครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ สิบหก สิงหาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาชั้น สอง อาคารประชุมสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายจัดการแข่งขันจัดงานแถลงข่าวและจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า การแข่งขันรายการนี้จะมีทั้งหมด สี่ ชาติ ที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วย ทีมชาติไทย ทีมชาติอิรัก ทีมชาติเลบานอน และทีมชาติอินเดีย ภายในงานแถลงข่าวนำโดยนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายพิสิทธิ์เลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นางนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย และมาโน่โพลกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย สำหรับการแข่งขันทั้งสองนัดจะแข่งขันกันที่สนามสมโภชเจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศมีดังนี้ รอบรองชนะเลิศแข่งขันกันในวันที่ เจ็ด กันยายน เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ อิรักพบอินเดีย ยี่สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์ ไทยพบเลบานอน ส่วนรอบชิงอันดับ สาม และรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันในวันที่ สิบ กันยายน เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ชิงอันดับ สาม ยี่สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์ ชิงชนะเลิศ โดยทุกแมตช์การแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส Play